สบายดีเด้อสบายดีลุงป้านะบ่าวนะสาว สบายดี เอฟ ซี เมิร์ดทุกคน มื้อนี้นะทิพน้อยเสือทุยายลูกทุยาทุยาทุกงามๆโอ้ยทิพน้อยกำลังสิไปอาบน้ำฮะกำลังสิไปอาบน้ำไปลูกไป น้ำเจ้าว่ายอดอย่างนี้ กระโดดน้ำ เขาสิมาเก็บ ยอดผักกระโดดน้ำ ว้าหมดแดงก็มี โคกก็มีได อันนี้ต้นผักกระโดนโคกอันนี้ต้นผักกระโดนโคก เบิ่งยอดมันมีจักยอด กับ กับอีหยังโอ้ย ยอดกฐินอันนี้ เก็บยอดกฐิน อืมยอดกฐินงามงาม อืมยอดกระโดนน้ำ งามเลยยอดกระโดนนี่กินกับลาบกับป่น บ้านเจ้าเอิ้นยอดหยังนี่ เก็บอยู่หลังบ้านเด้ออยู่สวนเฮานี่แหละอยู่เฮือนเฮานี่แหละ เอาเอาพอเอาพอกินเนาะบ่เอาหลายก็ย้านกินบ่หมดเสียดาย แล้วได้แล้ว กล้วยสุกเขียว มันยังบ่ทันตึง มีหลายเกลืออยู่ได้ มื้อนี้ สิมาเฮ็ดก้อยกุ้งสู่กิน อันนี้กุ้งเนาะ สิมาเฮ็ดก้อยกุ้งสู่กินเป็นไข่อยากกินแนวเผ็ดๆแนวส้มๆ เราสิหมักส้มเมี่ยน ไปหมักส้มๆก็ใส่ส้มๆแล้วเนาะ หากส้มหลายก็บ่เป็นตากินเด้ หมักส้มเมี่ยน จักหน่อยเราจั่งสิมาคะลน หมักส้มเมี่ยนก่อนจัก สิบ เที่ยงนี้เมนูก้อยกุ้ง มาเด้อไผอยากมากินนำเด้อสิเฮ็ดให้กินนี่ มามามา มักเมี่ยนก่อนอัดมันก่อน ใส่สิน้อย ใส่ เจ้าเห็นหยังลูก
ใส่หมวก
<laughs> อีหยังปินมาดู ปินมาดู หมวกบ่นะฮะ กุ๊บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายลุงปาวอาทั้งหลายเอ้ยนะลูกเนาะ นมงามๆนมงามๆให้ให้ลุงปาวอาเบิ่งแหน่ นมงามๆลูกก้มหัวลง ทูย่าโอ้ย โอ้ยสาวเวียดวะนี่เวียดน้อยบ่ แป้งนัว ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ข้าวคั่ว ปลาแดงเอาปลาแดงนี่เนาะ อันนี้ปลาแดก เค็มกับปลาจัก พอดีเห็ดกินตอนเที่ยง ก็แซ่บ หมักเผ็ดเฮามักเมียนตั้งแต่กับบักนาว ใส่บักเผ็ดดิบใส่บักเผ็ดสุกบ่ได้ใส่บักเผ็ดผงเด้อ บ่ซีมก่อนเด้อ
เค็มมาจาก
งาม ทีน้อยจะไปเห็นยังมื้อนี้ก้อยกุ้งบ่ ก้อยกุ้งกุ้งสู่ เอฟ ซี บ่ซีมก่อนเด้อ บักนาวบักกะดาก็ยังบ่ยอมสม
ยังผสมอยู่บ่นะ
อืม ใครมาอัน บ่ได้ใส่ผักหอมเนาะ
ฮะ
เบิ่งบ่เนี่ย ผักหอมซอยเหี่ยมหอยแล้วใส่ผักหอมเลยบัดนี้ ของอยู่ของกินขึ้นกับผู้มักเด้อพี่น้องไปหมักแนวใดก็กินแนวนั้น บ่ฮู้ แม่บ่ฮู้ อืม เอ้าบ่วงใหญ่เฮาไปใส่บ่
แม่มันคือคนยา
บ่ยากหยัง
แม่มันคือบ่ได้แม่ แม่มันคือบ่ได้แม่คือบ่ได้แม่คือบ่ได้เด็กคือบ่ได้เด็กคือบ่ได้เด็กคือบ่ได้แม่ คือบ่ได้แม่คือบ่ได้เด็กคือบ่ได้แม่คือบ่ได้เด็กคือบ่ได้เด็กคือบ่ได้แม่
เยี่ยมป่ะ
แม่มันคือบ่ได้
จะเอาน้ำมาใส่อีกหน่อยหนึ่ง เป็นไข่ฮะหน้ากระส่วง รู้สึกกันนะส่วง กินยาลงไปตอนเช้าแล้วรู้สึกว่าส่วงแล้วไข้หน่อยหนึ่ง เบิ่งซีมันก็เด้อ อืมจับจับจับ หมดแล้ว แล้วแล้วบัดนี้แล้วแล้วเราก็สิมาตัก สิมาตัก ไปสู่กันกิน แต่จานใหญ่หนึ่ง นี่ผักกับเฮา กินกันสบายดีเด้อต้มเครื่องในซื้อมาแต่ตลาด
สบายดี อืม
นะ
เออแล้วลองกินนะเฮ้ย
อืม
อืมพัก พักกับ
มาเด้อมาเด้อก้อยกุ้งเด้อนี่เด้อ ตอนเที่ยง กำลังส่งไก่
ได้กินไข่
โอ้โหกินน้ำทั้งข้าวแอนพอ ไป เป็นข้าวแล้วสิกินยาจังหน่อย ไปลูก เอาแม่แม่มือกล้อง
เอาเลย เอามาพี่ อ่ะ จักว่าเป็นยังนะเวลา
อืม คุยใบมะกอกสุดยอดเลย
อืม
ครับ
พูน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 ผู้กินน่ะ
เยอะแยะเลย
ฮะชุ่มเข้าไปหมองปาก <laughs> กำลังแซ่บ
น้ำกินเนาะ อืม
ผักกับกับนี่ย่อยกับทิน ใบบักกอก ผักนอก รดน้ำ
อ๋อไม่ใช่อีก
อืม
ผักในสวนนะ
ก่อนจะไปเลย เป็นยังก็ พอแล้ว พอละ มองแล้ว
เอากินเขากระลน
ไปถ่ายอีก
อย่าเคียนลูก อิ่มมาได้บานเนี่ย พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจิบน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อขอบใจ เอฟ ซี หลายๆ